เนี่ย
อ้าวแฟน ปอเปียะ ปอเปียะครับ
ปุ๊ ไก่
ปอเปียะครับสวัสดีแฟนคลับหน่อยสวัสดีหน่อย
ปุ๊ไก่ปุ๊ไก่อะปุ๊
อยาก
สวัสดี
ไก่
พูดมันอยากพูดมันอยาก
หน่อยครับ
อาเจตาเจ
พูด
สวัสดีหน่อย
เด เดดา
เอ้ยเอ็กเอ็กออกอะไรเอ็กออกอะไรไหมก็
สวัสดีก่อน
แม่
โอ
เด้
ย
ตาเจ
โอ้ยพูดดีๆ
ตาเจ
พูดดีๆ
กำลังอยากเบ้า
บัวบัว
เบ้าหยังเบ้าหยัง
พาปอเปียะไปหาปูล้านโพ
กา
ไปเอากับจับ
ดี ตันตัว
รอบแรกโหดผ่านไปเนาะค่ะ
เมื่อกี้บอกเจ็ดเก้า
ตันตัว
ลานโพเลยเออลานโพเมื่อกี้บอกเจ็ดเก้าก็บอก
ไปลานโพ
แปดเก้าอ่ะ
เมื่อกี้บอก
แปดเก้า
เอ้า
แปดเก้าอ่ะ
โอ
โอ้มันก็มาแปดเก้าอะไร
้ยปอเปียะเอ้ย
แปดเก้าอ่ะ
รู้สึกว่าเปลี่ยนเก้าเปลี่ยนเก้าอยู่นี่ล่ะ
เออ กี้มาเจ็ดเก้าไม่มาแปดเก้าอยู่
วัดเก้า
ฮะ
วัดเก้าเออวัดเก้าล่ะ
วัดเก่าบ่หรือวัดเก่า
วัดเก้าอ่ะ
วัดเก้า
วัดเก่า โอ้ย
มันจะออกหรือเปล่าหวยงวดนี้
วัดปู
วัดปูมันจะออกหรือเปล่า
ออกกระเป๋า
เลขกันนะ
เด็กนั่น
นั่นเนี่ยเว่าตาม
มันออกตัวไหน
ออกตัวไหน
โอ้ถ้าไม่บอกก็ไม่ต้องชิมหนมแล้วไม่ต้องไปเที่ยว
บอก ชื่อน้องแปดใจเจ้า
ใน
ตัวใหญ่
นั่นแหละ นั่นแหละไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
วัดนี้ด้วย
เออ
เออก็
จ้า
เออก็บอกดิก็บอกแพนด้านะ
บอก
บอกหวย
จ้า
บอกหวย
เฮ้ย
บอกหวย
ตัวไหน
บอกหวย
นั่นแหละหนูจะบอกเลขอะไร
บอกอะไร
บอกมาก่อนถ้างั้นไม่ไปเที่ยว
บอกมาเดียว
ไม่ซื้อไดโนเสาร์ให้นะ
ไป ชื่อใจเจ้า
ให้นะไม่ซื้อนะ
ไอ้นะ
ไม่ซื้อนะ
ชื่อนะ
เข้าใจ
ได้
ไม่มีเงิน
เงิน
หมด
หมด
เออ
เออ
บอกให้ถูกนะหวยน่ะ
จบนะ
โอ้ยไม่ถูกนะ
ทางเนี่ย
อะไร
ทางเนี่ย
ของยาย
ของยาย
ทำงาน
งาน
หาเงิน
หาเงิน
ซื้อหนม
ชื่อหนม
บอกหวยยายหน่อย
ไดโนเสาร์
ได้ยาเจ้า
ให้ปอเปียะ
บอก
เปีย
บอกหวยยายหน่อย บอกหวยยายหน่อย
พูดมาก
ก็
อืม
ก็
โคอยู่ไหน
เนี่ยคนดอวี
คอรอสตอรี่อ๋อโคสต้อรี่
โอ โอ้รถใหญ่
โอ้
สตรอเบอรี่
ตัวใจ
รถใหญ่มาก
รถใหญ่มาก
จะ
ตัวใจมาก
หนูจะเอาไหมรถคันใหญ่นะ บอกหวยถูกก็ซื้อให้เลย
หนุ่ม หนุ่ม
เออจะเอาบอกก่อนบอกหวยก่อนนะ
บอกหวยกัน
ครับ
จะออกตัวไหนอะ
เนี่ย
สวัสดี
เนี่ย
เอองานยายอย่าเล่น
เดินได้เล่น
กล่าวเก็บไว้
กับเก็บใจไว้
สวัสดีครับก่อน
ครับ
ยกมือขึ้นด้วย สวัสดีครับหล่อๆก่อน
ครับ
หันหน้ามาหน่อย หันมาหายาย
เด็ก
นะเลขอะไร
หัน
เด็กใจ
ไม่รู้แม่ไม่รู้หนูเลข
โยกใจ
ฮะ
โยกใจ
งานยาย
โยกใจ
ถูกอะไรล่ะเลขอะไร
เด็กอะไร
บอกมา
โอ้
บอกมา
โอ้ยคนไทย
ปอเปียนี่เว้าแต่น้ำก้น
คนไทย
เออบอกล่ากับเบาๆอะไร
เนี่ย เด็กใจ
โอ้ยแม่จะรู้ไหม
เด็กใจ
หนูเห็นเลขอะไร
เด็กใจ
บอกก่อนถ้าไม่บอกไม่มีตังค์ซื้อไดโนเสาร์
จัง
ขึ้นมาที่แรกบอกเก้าเจ็ดบ่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเออบอกเจ็ดเก้า
เก้า
แปดเก้ามาสัน
บัดต่อมาก็มาบอกแปดเก้า
เดี๋ยวมันโดนถ้าออกไม่ถูกเดี๋ยวมันโดนเตะ
อืม บอกต่องวดเลยเนาะปอเปียเนาะ
นะ
โดนเตะนะนั่นแหละโดนเตะนะนั่นแหละ บอกหวยก่อน
ไป ไป
เด็กสองคนนี่มันซิ่งยัง
นะ ไปนะ
ไปน้ำเออ
อืม
ไปเนี่ย
เอ็มเออ
อย่าเพิ่งไปเด้อสวย
ไปหาปู่
เนี่ย ไปหาปู
อย่าเพิ่งไปเด้อ
หาปู่ลานโพ
เนี่ย
สวย
นี่
ครับ
ไป
อืม
ยานาโจเนี่ย
ครับ
อย่าเพิ่งไปนะครับยาย
ตัวเนี่ย ตัวเนี่ยตัวเนี่ย
อะไรมา
ครับ
ตัวเนี่ย
สงสาร
ตัวเนี่ย
เลขอะไร
ไปได้ทีเนี้ย
ตัวเนี่ย ตัวเนี่ย
ไปได้รถหน่อย
ไม่อะไร
รถใหญ่เราไม่ไป
ปูฮัน
ปูพานเออปูพานเออจำได้เว้ยไหน
ปูพานเอ อ
ปู
ปู่ทวดไหน
หูจักฮอดปูพาน
นาค
ไหนปู่นาค
ปู ปูนาค
เออ
เนี่ย
จำได้เบิด
ไหนปู่ทวดอยู่ไหน
ปูตัวไหน
อ๋อ
ปู่ทวดอยู่ไหนดูก่อนไหมลูก
ตัวเนี่ย
เออปู่ทวดเนี่ย
ไหนไหนไหนปู่ทวด
ปูตัว
โอ้
เนี่ย
เนี่ย
นั่นเนี่ย
เออจำได้ความจำดีมาก
ปู่ทวดค่ะท่านผู้ชมนี่
ไม่จมนี่
โอ้ยนี่ท่านผู้ชมนี่
ปูหนัก
เออปู่นาค
นี่ อันนี้ปู่นาค
ปู
ปู่อะไร
ปูใหญ่เนี่ย
ปู่คุณปู่อะไรเนี่ย
ปูคุณ
ครับ
ครับ
เพิ่นจำได้ดีจำได้เบิดเลย
ปู่อะไรเนี่ยโอ้บักไข่เล่าเทิน
ปูใหญ่เนี่ย
ปู่นาคกับหูจัก
คุณเดียนเนี่ย
เงินเหรียญเนี่ยอะไรเงินเหรียญไหนเงินเหรียญอยู่ไหน
เนี่ย เนี่ย
ปูพานกับหูจักเด้
โอ้แมวออกมาหมดแล้ว
ปูพานนี่หลีเด้อท่านผู้ชมเอามาจากวัด
มาแล้ว
ไม่มี
ป่าปิ้งบ่บาบิ้ง
ไม่มี
bye bye
นี่ปูพานเอามาจากวัดป่าบิ้งบ่
ปู วิ่ง
ปู่ผ่านแม่นะ
อืม ปูพาน
อย่าปู่จะเจ็บ
ปูพานหรือปูผาดนี่แหละ
ปูหัน
มันก็มีชื่อเสียงเนี่ย
เจ็บ
ปูหัน
ปูพาน
ครับปู่ผ่าน ไปไหนก็ผ่านตลอด
ปูหนัก ไหน
ปูนาค
ปูหนักปูสีเขียว
ปู่นาค สีเขียว
ปูนาคสีเขียวเนี่ย
สีเขียว
ปูนาคของสำนักสงฆ์
วิน
กลิ่น
ปูนาคสำนักสงฆ์ให้
ปูโหด
ปู่ทวด
ปู่ทวดเฮ้ยหูจักวัด
สีเหลือง
สีเหลือง
สีขาว
เออสีขาว
ปูนาคสีอะไร
ปูใหญ่ ปูใหญ่
ปู่อะไรครับ
ปูใหญ่
ปูใหญ่ครับ
ปูใหญ่
ปู่ทวดครับ
ปูอะไรครับ
ปูโคตรครับ
ใช่ไหมไม่ใช่
ปูคูณ
ปูโคตรครับ
เออปู่คูณครับบริษัทเนี่ย
วะ
ปูคน
ปู่คุณ
วะ
ปู่คุณเออเขาว่า
ปู
จำ
ปู่คุณ
คุณเนี่ย
ได้เบิด
ปู่คุณครับ
จะน้อยก็ได้แขนนี่
ความจำดี
หลัง
ปูออกมาจากฝากจากประเทศลาวเนอะ
หลัง
โอ้ยไม่
ว่าจากประเทศ
ไม่เห็นจะบอกตัวเลขเลยเออ
ไออินเดีย เอามาคนละเส้นกับเดือนสกาว
อยู่นี่แหละเวลาเราไปปฏิบัติธรรมก็ไปด้วยแล้วก็นับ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 
คนละเส้น สวดอิติปิโสร้อยแปดเนาะ
เงินเดือนเนี่ย
ไม่มีเงินเหรียญ ไม่มีเงินเหรียญ
ไม่เงินเดือน
อ่ะปอเปียะบอกหวย
แม่
เอาเพี้ยนไม่บอกยอม
เงินเดือนแม่
เงินเหรียญแม่ไม่มี
ไม่มี
ปอเปี๊ยะบอกหวยก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย จะไปไหนครับ ไปไหน
ดูผม
โอ้ส่งผม
ใครตัดผมให้ก็ยายตัดผมให้
<laughs> เอามันดิ้นร้องไห้จับสามคนก็บ่ฟัง
ฝาก
มันก็ได้ส่งนี่แหล้ว
โอ้ยอย่า
<laughs> ได้ส่งนี่แหละ
อย่าปิดไว้
เนี่ย
เออนั่นแหละปิดไว้
นู่นนู่นดูถนนนู่น สิว่าไปส่งไอ้เคอรี่ แฟดเอกแฟดเอ็กเฟสค่ะ
ไปด้วย
ปิดไว้เลยนี่
ไปด้วยนี่
ส่งไปรษณีย์แน่
ไว้นี่
ส่งแฟดเอ็กเฟสแน่ ก็รีเศร้าไปส่งแล้วหลังจากของเฮาหาย
ลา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 
เออของหายหลายสิ้น
อย่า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 ไม่ต้องเปิดไม่ต้องกวนแม่
ส่งของที่โอนเงินมาวันที่สามสิบที่หนึ่งที่สองที่สามมีปัญหาหมด ส่วนมาก
นั่งแอร์อะไรมันเย็น
กล่องลื่นทึ่นทึก
เอาออกมานั่ง
สงสัยว่าวันที่หนึ่งเขาหยุดงานบอก
ไม่ต้องเอาเข้าไปมันตัวเย็นแล้ว
ของมันสิสะสมมันบ่
เข้าไป
ของสิสะสมอยู่ทางใต้พอวันที่สองที่ที่สามที่สี่กับวันอาทิตย์บ่
อ๋อ
เออของสะสมทับทับทับกันอยู่ทางใต้ วันนี้วันที่หกก็หยุดเด้บัดนี้ของเขาเลยออกบ่ทันเลยสา มันคัดแยกบ่ทันค่ะท่านผู้ชม
ที่สี่วันจันทร์ก็หยุดวันที่หกก็หยุดวัน
อืมนั่นแหละหยุดดูของก็เลยสะสม เจ้แดงเมื่อยรับแล้วเด้อ add ไลน์มาเลยค่ะ add ไลน์มาเมื่อย ตั้งแต่มื้อวานนี่ จนถึงมื้อคืนนี่โอ้ย เจ้แดงก็ว่าบ่ให้กินข้าวกินน้ำบ่บ่ให้อาบน้ำบ่ น่ะข้าวก็บ่ได้กินน้ำเพิ่นก็เจ้ามากินหลายๆ เจ้แดงก็ค่ะรับตัวโทรศัพท์
เปิดไง
เพิ่นมากินข้าวแต่เมียนก็บ่ได้กินน้ำเพิ่นเนาะ
เปิดไง
ไม่ต้องไป
วันเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์จากอันนั้นก็เอ้า
ต้องไปเล่นนะ
ตุเจ้าเศร้าแล้วบ่ข้อยคือบ่ทันได้กิน <laughs> เออสิอาบน้ำก็บ่ได้อาบ
อ่ะ
แชทไลน์มาได้ค่ะแชทไลน์มา
เปิดทำไม
แชทไลน์มาได้ค่ะ
เปิดทำไมก็เปิดฟังสิ
เนี่ย
จัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง
ไม่ต้องมาเปิดไม่ได้
ก็ทักมาเลย
เปิด เปิดเนี่ย
ให้เวลาอาบน้ำกินข้าวก่อน
ตัวเนี่ย
มันเปิดไม่ได้ลูก
ไปตอบเบิดทุกคำตอบคำถาม
ไม่ต้องเปิด
นะคะ
อย่าเด้ เปิดเด้
เอ้าตำรวจ
โอ้ยตำรวจตำรวจอะไรยายตำรวจถนน
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจตำรวจถนน
ตำรวจถนนนั่นนี่
อ๋อบ่ มันเฮ็ดงาน
ทำงานเขาทำงานเขา
เปิด
อ๋อ
ทำงานอยู่โฮม พักแดดฮ้อน
มู ใจอ่อน
รู้จักไหม
ผู้เขียน
ฮะ
ถึงแล้วค่ะ
ผู้เขียน
นี่แหละทางเขาสำนักสงฆ์อำไพวันไป
ผู้เขียน
ฮะ
นี่แหละเข้าบ้านวงใต้
ปอเปียะบอกหวยไปแล้วเมื่อกี้
นี่วัด วัดบ้านกุดจิก
เออโอ้วัดสวยมากวัดใหญ่วัดใหญ่
เข้าไปทางนี้ล่ะ ถ้าเข้าบ้านกุดจิกเด้อ ปอเปียวบอกตัวใดก่อนนี่
โอ้เจ็ดเก้าแปดเก้า
อืม
ว่าเจ็ดเก้ากับเนี่ยดอกงวดนี้มันอาจจะขึ้นมา
เจ็ดเก้า นะ
มันเคยเอาไปรอบมันอยู่หาเก้าละ
เอาเจ็ดเก้าแปดเก้านั่นแหละ
เคยถือน้ำไม่ได้มันออกหาเก้าแล้วมันออกเก้าเจ็ด
นี่ค่ะ เอ็กเฟสนี่แหละตัวแทนสาขาย่อยเพิ่น
บอ ย
เฮามาส่งสาขาย่อยเพิ่นก็สิคัดส่งสาขาใหญ่
มานี่ มานี่
สาขาใหญ่ก็ออกไปมันก็เลยช้าแม่นบ่
มา
เป็นนำหรือบ่แม่น
มา นี่
เนาะ
ไปเร็วลงให้ปอเปียอยู่ในรถนี่แหละ
ไป ไปส่ง ปอเปี๊ยะอยู่ในรถนะครับ
เอาลง
ส่งของก่อนนะครับ
อ่อนเอาลงอันนึง
มา วางมือลูก
วาง
วางมือหน่อยครับ
ค่ะ
นั่ง ของ นี่ค่ะ พูดน่ะของสองหนึ่งสอง สี่ถุงค่ะยังบ่เบิดดินี่ เอาลงเบิดอยู่บ่ เขาบ่อาจสิบ่ลงเบิดอาจสิแบ่งกันส่งถ้ามันหลายหลายมันสะสม มันสิหลง บ่ได้เอาลงอีกบ่ หมดบ่ได้เอาลงอีกบ่ ช่วงนั้นบ่ได้ลงบ่
บ่เอาบ่เอา
เอาซ้ำนี้กัน
เอาของเจ๊แดงนับก่อนว่ามีจักชิ้น
เอาพ่อเดี๋ยว
อยู่เฮียนก็ยังเด้อค่ะท่านผู้ชมยังบ่ทันเอามาเบิด ของคุณมานิต
อันนี้มันจะ
บึงกาฬ
ตัวนี้มีสี่สิบ
ของคุณยอดสุรางว่างท่องหลาง ของคุณบุญทอแสงชลบุรี ของคุณสรัญญา ชลบุรี ชลบุรีมีปัญหาแกะกล่องแกะของหายของชำรุดของแตก เนาะ
มาติดดีๆเลยชลบุรีมันจะแกอยู่แล้ว
บ่เขาเจ้าแกะ
บ่ต้องต้องติดอีก
กับระยองก็โดน คุณจรวยสมุทรปราการ คุณอัญชลี นครนายก ค่อยรับโทรศัพท์เด้อถ้าบ่รับโทรศัพท์นี่เพิ่นจะบ่ไปส่งให้ คุณณัฐชมธร คุณนิดค่ะ คุณนิดธนบุรีบ่ได้ใส่ชื่อนามสกุล คุณ อีหยังกัดนางทนาง ศรีมูล สมุทรปราการแต่เพิ่นชื่อ จั่งใดคุณกุลรัศมีบริบาล ส่งให้รอบสองเลยคุณกุลรัศมีนี่แม่นบ่ เพิ่นได้รับแล้วยัง คุณชนิชา แสมดำ
มันไปกินน้ำใส่
คุณอนง หนองคาย คุณอรพินคงปัญญาขอนแก่น คุณสวี เขตบางรัก คุณปิยนนท์ เพชรบูรณ์ คุณกัญญานันท์ กัญญานันท์ ยานนาวา เดี๋ยวเดี๋ยวออกเบิดกัน คุณศรีนวล คุณจินตนา เพชรจอมทอง คุณบรรจงราศีสะเซิงเศร้า อันนี้ส่งให้รอบสองบ้าง อันนี้คุณจินดา คุณจินดาขุนตาลเชียงรายด้วยค่ะ อันนี้คุณอ้อย คุณอ้อยชัยยา คลองตันเหนือค่ะ อันนี้คุณ รัตตินัน ศรีสะเกษ ศรีนวลคุณอันนี้คุณศรีนวล สีเบิดแล้วค่ะ คุณศรีนวล คุณเพนพิมล เพนพิมลตราด อันนี้คุณกัญญาสกลนคร หมดแล้วเส้นสุดท้าย คุณบุญมีบุญสืบ บางหน้าค่ะ อ้าว เอาไว้ เดี๋ยวกลับมาเอานะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่รวมค่ะแยกเด้อ ของเดือนสกาวระดามณี ของนี้ระดามณี อันนี้ทองแดง เบื้องตัวทรงน่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ